เอ้ย มีไข่ด้วยตรงนั้น
อันนี้แพทใหม่ใช่ไหมจะมีไข่แฮะ
ใช
แต่ตอนนี้ซันอยู่ตรงไหนนะ
่
ซันอยู่บนรถ
โอ้โห
อยู่บนคาร์ท
รถคาร์ทบินได้
ใครที่บอกว่ายังบินไม่ได้แล้วนี่มันยังบินได้อยู่นะ เห็นไหมซันบินอยู่
เอ้ยไข่ออก
โชว์ไข่ไข่ออกเพราะเราเล่น
ไข่ออก
โหมดอีเตอร์
ไข่ร่วงเหรอ
ไข่หล่นไปแล้วนะละ
เราใช้คาร์ดไข่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หมดอีเตอร์ เฮ้ย
ไข่ drop อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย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  มันล้มมาไม่ได้กี้เห็นไหม
มันวิ่งตามซัน
เดี๋ยวเราจะลงไปส่องหมู่บ้านกัน
แล้วก็
หรือให้บินจบเลย
จบได้ไหม
จบน่าจะได้เฮ้ย
ลูกไหวป่ะ
หมู่บ้านเล็ก
ลูกไหวไหม
เขาบอกมันจะมี
ลูกกลับไปเอาไข่ที่รถไฟแล้วก็เอาไปเปิดแล้วก็วิ่งไปเปิดสวิตช์แล้วก็จบเลยไหม
เขาบอกเราไม่ต้องค่ายอันนั้นก็ได้นะ
ลองดู
ค่ายและปิด
ก็วิ่งบินหนีออกมาโอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดการแรบบิท มีการบินก็คือเอาเก้าอี้มาติดที่ cart แล้วก็ เล็งเมาส์หรือว่าเล็ง cursor ไปที่ cart แล้วกด drag แล้วมันก็จะบินได้ โอเค
เฮ้ย เปิดสะพานไม่ได้
ลูกมีไข่ไหมลูกปล่อยไข่ไว้ ลูกปล่อยไข่ไว้ลูก
จะออกแล้ว
บินต่อ
นี่บันนี่เป็นอย่างนี้นะทุกคน
บันนี่
โอ้โหเย
บันนี่มันตามฉันอะ
เอาเดินไปไหนซะละ เดินไปไหนซะละ เดินไปไหนซะละ
วิ่งมาหาปลาไง
ฮะ
วิ่งมาหาปลา
อุ้ยอุ้ย
บันนี่
เขาบอกว่าตอนเราเปิดสะพานอ่ะ อันนี้มันจะค่อยๆลดลง
นี่เราจะจบเกม ด้วยคาร์ดอีกแล้วเหรอ
ฉันอยู่
บนฟ้าบันนี่อยู่ไหน
ฉันจะลองลากบันนี่ตกลงมา
บันนี่อยู่นี่ไงตี
อุ้ย ฉันจะลองล่อมันให้ตกสะพานดู
มันมาไหม
มาดิ ค่อยๆลากมันมา
มองไม่เห็น
มันไม่ยอมเดินมา
ลูกมันสะท้อน เขาตั้งได้นะนี่ประมาณนี้
ติดกำแพงซะงั้น
โอ้ยตกปะเนี่ย
ใช่ โอ้โห โดนตัวอะไรยิงน่ะ เห็นลูกกระสุนไหม เฉี่ยวหน้าไปนิดเดียว โอ๊ย
ไม่โดนด้วย กี่นาทีอ่ะ บันนี่
1 นาที 2 นาทีดิ เรารู้สึกว่าสะพานมันค่อยๆลดลงไหม
เออ มันต่ำลงไงมารับเรา เพื่อข้ามไปเม็กซิโก
ถึงเม็กซิโกแล้ว เอ้าไม่ออกสักที
สะพานต่ำลงแล้ว
เนี่ย
บันนี่มันตามเรา
ไข่ออกอีกแล้วอ่ะ
ไข่ฟัก
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวน้ำมันงู โอ้โหเร็วกว่าเดิมอีก
บินได้เร็วกว่าเดิมใช่ไหม
บันนี่บันนะ
อย่าเลี้ยวหักลูกหักข้อเดี๋ยวตก
สล็อกจะจอดไว้ตรงนี้
จอดบนนี้ได้เหรอ
มัน
มันต่ำลงไหมเหรอเดี๋ยวก็โดนยิงป่ะ
บันนี่บันนี่บันนี่มามามา
ข้ามไหม
มาดูกัน เอ้าไม่ยอมตกอ่ะ
มันจะตกแล้วมันไม่ตกเนาะ เช้าแล้วเหรอ มีการบินก็คือเอาเก้าอี้มาติดที่ cart แล้วก็ เล็งเมาส์หรือว่าเล็ง cursor ไปที่ cart แล้วกด drag แล้วมันก็จะบินได้เอ้ยมันขึ้นมาบนสะพานแล้ว โหมดซันฟรีนะ จะตกไหมนะ
รอให้มันลงมาตกดิ ตุบ
ตกไหม เฮ้ย
นี่แมว
ตกลงไปยังตายป่ะ
ตกลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอดูนะ
อ๋อ มันบินกลับขึ้นมาใหม่เออมันกลับขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆบันนี่
เปลว
ยิงได้ไกล
เราไม่ฆ่ามันละ เราไม่ฆ่ามันละ
เฮ้
เฮ้ยเรามาดูไหมเรามีคัดอีไอไข่สองอันไหม
เนี่ยลองดูดิ
เราใส่ซ้อนกันนะ
จบทีสอง
ไข่ออกมาทุกๆ1 นาทีแทน
จบทีสองเครื่องเลยดู ก็เล่นด้วยกัน
นี่ เขาเปลี่ยนเพลงใหม่ด้วย เฮ้ยไข่ออกเสียงไข่ออก
รวด
เราได้ทำ quest ไหม ป๊าป๊าตายอ่ะ
ไม่ตาย
ป๊าป๊าจอยใหม่ได้ลองดูไหมเฮ้ยบอลเท่ากันเลย
มีบอลเท่ากันแล้วเหรอ
ชนะรอบหนึ่งได้20 บอล
ลูกอยากได้ตัวไหน
เดี๋ยวกัน
เอาให้มันครบ
ไข่มีอันเดียวอยู่ดี แต่ก็ตลกดี หรือเพราะเราเป็นไงบ้างนะครับชอบคลิปนี้ของไซชิโร่ไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ไซชิโร่ด้วยครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ